เดี๋ยวตักไข่ให้ดูนะคะ ตักไข่ให้ดู ค่ะ เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเอง ทำเมนูเช้านะคะ ตื่นมาตี 5 อันนี้เมนูโรงเรียน ตักมาหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ มีเนื้อไก่นะคะ มื้อเช้าก็กินไข่พะโล้ ลูกสาว มีเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟาง ว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะนะคะ ขี้คร้านล้างถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเทราดเลยนะคะ เป็นไข่พะโล้นะคะ ทำเองนะคะ มื้อเช้าก็กินไข่พะโล้ค่ะ มื้อเช้าก็กินไข่พะโล้ ลูกสาว ค่ะ ตักมาพอดีซดน้ำค่ะ นะคะ แล้วก็มีว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะ เฮ็ดอันอาหารเช้านี่ก็คือว่าให้เธอ เมนูของโรงเรียนนะคะ อันนี้ไข่พะโล้เนี่ย เราก็ใส่นะคะ ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวตักไข่มา ลูกชายลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะคะ ตั้งพาข้าวตั้งแต่ 6 โมงนะคะ ขี้คร้านล้างถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเทราดเลยนะคะ เป็นไข่พะโล้นะคะ ทำเองนะคะ มื้อเช้าก็กินไข่พะโล้ค่ะ ว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะ ลูกชายลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะคะ ตั้งพาข้าวตั้งแต่ 6 โมงค่ะ ตักมาพอดีซดน้ำค่ะนะคะ แล้วก็มีหนึ่งฟอง หนึ่งฟองก็พอแล้วค่ะ <laughs> เพียงพอแล้ว เทราดเลยค่ะ นะคะ เฮ็ดอันอาหารเช้านี่ก็คือว่าให้ทุกที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตักมาพอดีซดน้ำค่ะนะคะ แล้วก็มีเฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่าเฮามีวัตถุดิบแล้วนะคะ ตื่นมาเฮาเฮ็ดเลยนะคะ เช้าๆ กินไข่พะโล้ ลูกสาว ลูกชาย ลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะคะ ตั้งพาข้าวตั้งแต่ 6 โมง ว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะนะ เป็นต้มข่าไก่นะคะ คุณครูบินก็สิตักแต่ผักมา เมนูของโรงเรียนนะคะ อันนี้ไข่พะโล้เนี่ย เฮาก็ใส่นะคะ ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวตักไข่มาค่ะ ตักมาพอดีซดน้ำค่ะนะคะ แล้วก็มีหนึ่งฟอง หนึ่งฟองก็พอแล้วค่ะ <laughs> เพียงพอแล้ว เทราดเลยค่ะนะคะ ลูกชายลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะคะ ตั้งพาข้าวตั้งแต่ 6 โมงนะคะ ขี้คร้านล้างถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเทราดเลยนะคะ เป็นไข่พะโล้นะคะ ทำเองนะคะ มื้อเช้าก็กินไข่พะโล้ค่ะ เป็นต้มข่าไก่นะคะ คุณครูบินก็สิตักแต่ผักมา แข่งบ่ได้นะคะ แข่งบ่ได้ เช้าเลยค่ะนะคะ 6 โมงเช้าแล้วพากันกิน ลูกสาวก็ห่อข้าวพร้อมนะคะ เป็นไข่พะโล้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะเฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่าเฮามีวัตถุดิบแล้วนะคะ ตื่นมาเฮาเฮ็ดเลยนะคะ นี่ก็จะมีเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟาง มีไก่นะคะ ตักมานิดเดียว เฮ็ดอันอาหารเช้านี่ก็คือว่าให้เพิ่น เดี๋ยวตักไข่ให้ดูนะคะ ตักไข่ให้ดูค่ะ เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเอง ทำเมนูเช้านะคะ ตื่นมาตี 5 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ มื้อนี้มากินข้าวกับคุณครูบินเด้อค่ะ ทานข้าวเที่ยงเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ มื้อนี้มากินข้าวกับคุณครูบินเด้อค่ะ ทานข้าวเที่ยงเหมือนเดิมค่ะ ไข่หนึ่งฟองก็พอแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูนี่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองก็พอแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งฟอง หนึ่งฟองก็พอแล้วค่ะ <laughs> เพียงพอแล้ว เทราดเลยค่ะ นะคะ ลูกชายลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะคะ ตั้งพาข้าวตั้งแต่ 6 โมงว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะ เช้าเลยค่ะนะคะ 6 โมงเช้าแล้วพากันกิน ลูกสาวก็ห่อข้าวพร้อมนะคะ เป็นไข่พะโล้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ เป็นต้มข่าไก่นะคะ คุณครูบินก็สิตักแต่ผักมา ค่ะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกชายลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะคะ ตั้งพาข้าวตั้งแต่ 6 โมงของโรงเรียนนะคะ อันนี้ไข่พะโล้เนี่ย เราก็ใส่นะคะ ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวตักไข่มา เป็นต้มข่าไก่นะคะ คุณครูบินก็สิตักแต่ผักมา ค่ะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ มื้อเช้าก็เฮ็ดไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้นะคะ ทำไข่พะโล้นะคะ มีเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟาง เฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่าเรามีวัตถุดิบแล้วนะคะ ตื่นมาเราเฮ็ดเลยนะคะ ค่ะ ตักมาพอดีซดน้ำค่ะ นะคะ แล้วก็มีที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมนูของโรงเรียนนะคะ อันนี้ไข่พะโล้เนี่ย เราก็ใส่นะคะ ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวตักไข่มา เมนูของโรงเรียนนะคะ อันนี้ไข่พะโล้เนี่ย เราก็ใส่นะคะ ใส่เครื่องพะโล้นะคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวตักไข่มา นะคะ ขี้คร้านล้างถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเทราดเลยนะคะ เป็นไข่พะโล้นะคะ ทำเองนะคะ มื้อเช้าก็กินไข่พะโล้นะคะ ไข่หนึ่งฟองก็พอแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูว่าแซ่บนะคะ ลูกชายก็ว่าแซ่บค่ะนะคะ ฝีมือแม่ยังไงก็อร่อยนะคะ สำหรับเขานี่แซ่บนะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บคือเก่าค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาชิม เฮ็ดอันอาหารเช้านี่ก็คือว่า ให้เพื่อที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกชายลูกสาวค่ะ กินยามเช้านะ